ครับ สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียร์นครสวรรค์นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นรถ Mitsubishi TRITON นะครับ Triton PAJERO เนี่ยจะใส่นะครับ เป็นจอ รุ่นเดียวกันได้นะครับ เป็นจอตัวเดียวกันนะครับ Triton PAJERO นะครับผม นะได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวจอเนี่ยเปลี่ยนไปแต่เอาภายข้างล่างเนี่ยครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้ายังใช้แผ่น ซี ดี อยู่นะครับ ก็เก็บไว้ให้เรียบร้อย นะครับผมใช้งานได้ตามปกติทั้งจอบน และก็เครื่องเล่นด้านล่าง control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ นะครับผมตัวนี้แบ่งเล่นพร้อมกันได้สองแอปพลิเคชันด้วยกันนะครับผมเป็นจอ IPS นะครับ นะฮะเป็นเลนส์แก้วสองชั้นซึ่งมันชัดมากนะครับยี่ห้อ DECAR นะครับผมตัวนี้สเปคนะครับแรมสี่ เอ่อ สี่ core โทษทีครับสี่ core แรมสอง นะครับผมตัวนี้ นะฮะ ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับเป็นกล้องบันทึกนะครับสำหรับจอ Android เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับภาพสวยมาก นะฮะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะครับคันนี้ใส่เป็น full system เลยนะครับผมก็จะเป็นจอกล้องบันทึกหน้าแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับอันนี้ดูผ่านแอปได้เลย นะครับผมเวลาสั่งงานใช้งานของจริงภาพชัดมากครับผมบอกก่อน นะฮะของจริงภาพสวยนะครับผม อ่าต่อไปก็เป็นกล้องถอยหลังนะครับผม นะฮะนี่คือกล้องถอยหลังนะครับภาพอย่างชัดเลยนะฮะภาพชัด เอช ดี เลยนะครับกลางคืนไม่มีปัญหานะครับพร้อมเส้นบอกระยะนะครับ ใช้งานง่ายนะครับสำหรับกล้องบันทึกก็สามารถเอ่อสั่งงานนะครับ ได้เลยจากตัวจอนะครับไม่ต้องไปถอด memory card ไปดูในโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับสั่งงานผ่านตัวนี้ได้เลย format card ตั้งค่าดูย้อนหลังต่างๆนะครับใช้งานง่ายนะครับสำหรับกล้องบันทึกสำหรับจอ Android บันทึกหน้าอย่างเดียว นะครับราคาไม่แพงนะฮะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว ดี เอส พี ตัวนี้ใช้ปรับแต่งเสียงนะครับเราก็มีให้ นะครับเรื่องของภาพเรื่องของเสียงจัดเต็มนะครับสำหรับ DECAR นะฮะแล้วก็จะเป็นพวกแอปดูทีวีออนไลน์ นะครับตัวนี้ได้เลย ใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่แชร์ hotspot นะครับให้มี Wi-Fi ก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับในการใช้งานก็เหมือนแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องนะครับผม นะประมวลผลเร็ว
ตำบลเขาทรายอำเภอเมืองกระบี่กระทำอนาจาร
นะครับผมเพิ่มเสียงได้เลยนะครับจากพวงมาลัย
โดยกระทำอนาจารถึงสี่ครั้ง
ไม่มีปัญหาอะไร
เด็กเกิดอาการผวา
นะครับ เคลียร์แอปก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนมือถือนะครับตัวนี้เคลียร์ทีละแอป นะครับหรือว่าเคลียร์ทั้งหมดก็ล้าง ได้เลย นะครับ ตัวมันจะมาพร้อมหน้ากากชุดปลั๊กตรงรุ่นเลยเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับหน้ากากเกรดหนาพิเศษนะครับรุ่นนี้นะครับหนากว่ารุ่นอื่น นะฮะแล้วก็ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับใช้งานได้ยาวๆทนความร้อนสูงมาก นะครับ และก็จะมีพวก YouTube มี Netflix นะครับ Just Music อันนี้เป็นแอปพื้นฐานนะครับ ที่เราลงมาให้ลูกค้านะครับ ได้เลย นะฮะอยากโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเรามี Play Store นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ Gmail เข้าไปนะครับ ยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อน นะฮะ แอปต่างๆก็เล่นได้ตามปกติตรงนี้เลย นะครับ ใช้งานง่ายฝาก YouTube ไปด้วยนะครับ เรามี Channel ของเรา นะฮะเป็น ทีแอนด์ท๊อป นะครับ T and Top Sound Engineer นะครับ ใช้เป็นภาษาไทยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้รับชมผลงานดีๆแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ เรามีรีวิวกันทุกวัน นะครับ ผมก็จะลงงานเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาด งานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ผมเรามาพร้อมราคาโปรโมชั่นนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลย นะฮะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ลาไปก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ